แม่อ้อมมันลุกขึงมาเลยค่ะ นี่ค่ะ เอามาตรงนี้ใช่ไหมจะกินตรงนี้ใช่ไหมมาดูดิ หูตาดีขึ้นเยอะเลย เดี๋ยวนะ หูตาดีขึ้นเยอะเลย จะไปตรงนู้นดีกว่าไหมอะ ฮะ โอ้ยหูตาดีขึ้นเยอะเลยนะ เออค่ะ ตาก็ไม่แฉะละ เดี๋ยวนะ โอเค1 เม็ดค่ะ ตับกับยา1 เม็ด เดี๋ยวอีกเม็ดหนึ่งนะ มีกัดยาแตกหน่อยๆ มีกัดยาแตกหน่อยๆ เดี๋ยวดูหูข้างนี้ดิ เออเดี๋ยวดูแผลดิเนี่ย แผลเนี่ย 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 ยังแดงอยู่เลยอะแต่ลูกตาดีขึ้น เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ กินเข้าไป กินตับไปแล้ว2 อันนี่ยังที่เนี่ยรถคันเบลอยืนตูดเสี่ยงกับรถอีก เออมันชอบกินอาหารอันนี้มากเลยนะคะ มันกินหมดเกลี้ยงเลยไม่เคยเหลือเลยนะไอ้แก่เนี่ย นางตัวเมียมันก็สวยนะ ขนเขินมัน ไม่มีเห็บไม่มีหมัด อ้อ อาทิตย์หน้าแม่อ้อมต้องให้มันกินยากำจัดเห็บหมัดแล้วสิเพราะมันกินวันที่10เท่าไหร่10 กว่า เดี๋ยวรอดูก่อนวันที่10 กว่าแม่อ้อมจำได้ประมาณนั้น ประมาณวันที่10ยังแดงๆอยู่นิดนึงนะคะ ไปละ เดี๋ยวสายแม่อ้อมสายทุกวันเลย ให้มันกินไปก่อนค่ะไปดูรถสิคะเนี่ยโอ้โห มาอย่างมหึมาเลยอ่ะ ไปแล้วไม่ต้องถอยหน้าถอยหลัง เออหางเนี่ยใส่เป็นธงชาติไปเลย ชีวิตหมาจรคอสะพาน <laughs> แม่อ้อมก็เป็นคนคอสะพานเหมือนกันค่ะ <laughs> เดี๋ยวรถว่างๆแม่อ้อมก็ข้ามไปแล้วล่ะค่ะ กินเยอะ อึ3 รอบ ไม่ให้กินก็ร้องโวยวาย แต่ฝนยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ คือดีขึ้นแต่ว่ายังมีอาการหอบอยู่ แม่อ้อมก็เลยปล่อยพี่ฝนไปก่อนค่ะ